แล้วก็มีนกขมิ้นตัวนึงที่ไม่ได้ขายไอ้มิ้นนกขมิ้น
แล้วก็มีตัวบ่ารอง
บ่ารอง
แล้วก็มีบ่ารองใช่ไหม
นกขมิ้นอ่ะ
นกขมิ้นใช่ไหม
ใช่
อืมอืมนกขมิ้น ตัวที่
เขาบานครับตัวออกดาว
ตัวที่ออกดาวเนาะตัวที่ออกดาวท่านผู้ชม นะครับนกขมิ้นนี่ ลูกเกิดที่ไหนเขาบอก
ที่นี่เลย
ลูกเกิดที่นี่ใช่ไหม
ของพี่ครับพี่ครับ
อ๋อลูกเกิดที่นี่ก็หมายว่าของเสี่ยเอกนี่มีเวลาวัวลานด้วย
ครับ
นะครับ
อืมหัวฟู
อืมอืมไม่มีเวลาลูกเกิดที่นี่ นกขมิ้น เขาเล่นตั้งแต่รุ่นไหนมาเริ่มเล่น
เล็กเลยอะเล็ก
ตั้งแต่รุ่นเล็กเลยใช่ไหม
ครับ
รุ่นเล็กผลงานเขาดีไหม
ก็เล่นมาหลายสิบไฟต์แต่เพิ่งแพ้ไฟต์เดียวแพ้ครั้งเดียว
อืมนกขมิ้นที่มาไหนนะ
บ่ารองครับ
บ่ารองเนาะ
ครับ
บ่ารองนกขมิ้นบ่ารอง รุ่นเล็กนี่ แพ้ไฟเดียว
แพ้
ดูว่ารวมทั้งถึงทั้งรุ่น
ทั้งทั้งหมด
ทั้งหมดเลยแพ้ไฟเดียว
แพ้แพ้แดอะไรนะ
โคไฟเลน
โพไฟเลน
โปรไฟเลนนี่เป็น
ข้างในข้างในข้างในยุบข้างใน
โอ้
อ๋อแพ้ข้างในไม่ใช่แพ้ไม่ได้แพ้ตัวเขาเองอะ
ไม่ใช่
ใช่ใช่
อ๋อแล้วข้างในยุบใช่ไหม อืมอืมอืมก็ ที่แพ้ก็น่าจะเป็นรุ่นกลางใช่ไหม
เมื่อปีกายนี่
นี่อ๋อพี่กายนี่ใช่ไหม
ครับ เพิ่งจะแพ้
ได้ซ้อมมั่ง
เพิ่งจะแพ้ปีกายนะครับ
แพ้พี่กายนี่เอง
ครับ
ก่อนหน้านั้นลงไปเนี่ยชนะหมดเลย
ไม่
เป็นเป็นไฟหน้าสุดป่ะที่ที่ที่แพ้เนี่ยหรือว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไฟล่าสุดเนี่ยชนะเนาะ
ชนะครับชนะที่ชัยนาครับ
ชัยนาเนาะ
ประมาณห้าหกรอบเองครับชนะ
ห้ารอบอู้เร็วเหมือนกันเนาะ
ครับผม
โอ้
ครับผมมันชุดใหญ่ครับ
อืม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 
ชุดกลางๆไม่ใหญ่มาก